ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ ตัวนี้เป็น Convoy เอส สอง นะครับ ลูกค้าส่งมาโมใหม่นะครับ มาแต่ body pure ๆเลยตัวนี้ เอ่อแล้วก็อ๋อตัวนี้มี driver มาด้วยนะครับ ก็ทำการโม driver ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่กับหลอด เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบจุดสอง นะครับ เป็นสายแสงกว้างนะ แสงกว้างวันบานเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไฟฉายจีนอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็หลอดขาดเป็นที่เรียบร้อย driver ก็จะรวนๆนิดๆ ผมก็ทำการแก้ไขดัดแปลงให้แล้ว แล้วก็ ไฟฉายจีนตัวเนี้ยนะครับ เวลาใช้งานต่อเนื่องนานๆ อย่าเปิดจนสุดนะครับ เปิดโหมดสามโหมดสี่พอนะครับ สอง สาม สี่ พอแล้วครับ เหลือๆ ดีกว่าของเดิมเยอะแน่นอน แต่ถ้าเปิดนานๆ เปิดเบอร์ห้าเนี่ย ผมได้ได้ทำการติด heat sink ระบายความร้อนไว้ด้านล่างก็จริงนะครับ แต่ว่า กลัวจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวถ้ามันร้อนมากๆ เดี๋ยวมันจะ heat มาก ร้อนมาก หลอดขาดอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นจะเปิดสุดนะครับ เพราะว่า ระบบระบายความร้อนไม่ดีนะครับ ตัวนี้ใส่หลอด เอส เอส ที สี่สิบ เอ่อ เอส เอส ที สี่สิบ ด้วยนะครับ เป็นแสง ห้าพัน เค นะครับ เพราะว่าหลอดแสงขาวผมหมดนะครับ ก็เลยต้องใส่หลอด ห้าพัน เค ให้ ไปแทน โอเค เดี๋ยวมาดูแสงกัน ดูตัวแรกก่อนครับ เป็น เอส สอง Convoy เอส สอง Plus นะครับ เป็นหลอด เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบจุดสอง นะครับ ตัวนี้จะมีโหมดใช้งาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สามระดับแสง สี่เป็น strobe ห้าเป็น เอส โอ เอส นะครับ โอเค อันนี้นะครับ นี่นะ ก็อันนี้โทรทัศน์ อันนี้โทรทัศน์แสงจากไฟจากโทรทัศน์นะครับ มันก็เลยพาให้ดูสว่างเยอะ โอเค นี่นะ Convoy เอส สอง นะครับ หลอด เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบจุดสอง นะครับ โทรทัศน์มันใหญ่นะครับ ในบ้านเลยไม่ค่อยมืดสนิทสักเท่าไหร่ นะ อันนี้หมดหนึ่ง หมดสอง สาม นะครับ ถ้าส่องขึ้นบ้านก็อย่างนี้เลย ปิด นี่นะครับ ส่องขึ้นเพดานบ้านเนี่ย เพดานบ้าน กับพื้นบ้านผมเนี่ย ประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับ นี่ ส่งขึ้นเพดานบ้านก็สว่างทางบ้านนะครับ ใช้แทนนีออนได้เลย แต่ว่ามันจะร้อนมากนะครับ ใช้งานจริงๆ ใช้งานต่อเนื่อง เปิดแค่ หนึ่งหรือสองพอแค่สองเนี่ยเหลือๆเลยจริงๆนะ สองเนี่ยเปิดได้ยาวๆเลยแต่ว่าถามว่ามันร้อนไหมมันก็ร้อนนะครับแต่ว่า เพียงพอแต่ถ้าสามเนี่ยมันก็เยอะเกินไปนะครับมันจะทำให้ไฟฉายร้อนเร็วแล้วก็แบตเตอรี่ หมดเร็วเช่นกันนะครับ เปิดมากเอ่อเปิดแรงมากร้อนมากแบตหมดเร็วนะครับเหมือนกับเราเร่งเครื่องรถก็เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูไฟฉายจีนอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ ยูตาไฟนะครับ ตัวไฟฉายซูมตลาดนัดเลยแหละ แต่เจ้าของเอามาดัดแปลงนะครับก็โอเคไม่ว่ากัน อันนี้ driver มันก็ทีแรกมาสายไฟขาดแล้วก็ออกอาการลวน ลวนลวนนะครับแล้วก็หลอดเนี่ยขาดนะครับผมเปลี่ยนเป็นแสง ห้าพัน เค ให้ แสงจะออกขาวอมเหลืองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูแสงกันนะครับตัวนี้จะมี ห้าโหมดมั้ง โอเค สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นสโตบ เจ็ดเป็นไฟฉายจักรยาน อันนี้เป็นเช็คแบตเตอรี่ แต่ว่าโหมดมันจะรวนๆแล้วแหละ นะครับเพราะว่า ตอนที่ทำมาที่แรกเนี่ย มัน มันช็อตนะครับ นี่พอแสงกว้างเห็นไหมพอเปิดแสงกว้างปุ๊บมันจะดูสว่างนะครับ นี่ อันนี้หมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โอเคครับผมฝากด้วยครับ